โมเน่
ได้ยินเสียงหรือเปล่า
นี่ เน่รักพินไหม
ไม่
รักแก้มบุ๋ม
รักแค่ผมกรมแรงงานไม่เข้าแล้วที่นู่นอ่ะ
นี่ใคร รักพี่พีที่สุด
โตซี่อะไรนะ
โตจี้
ได้ใช้ไทยดม
เออเหรอ
ไม่ใช้ไทยดม โมนี่ชอบไทยดม
นี่เธอเราดูลิงยังเธอเห็นลิงไหม
โมเน่
นี่ลิง นี่ลิง
โชจำกันได้ไหม
พี่อะไรชื่ออะไร
พี่พีท
คนไหนดื้อคนไหนดื้อ
<laughs> ให้ทุกคนดูหน่อยให้ทุกคนดูหน่อยน่ารักมากดูได้ปะ
ไม่อยากเลย
หรอ พี่บุ๋มดื้อตีพี่บุ๋มนี่ตีพี่บุ๋ม
ไม่ดื้อ
ตี พี่บุ๋ม
ถือ
นี่คิดถึงนะ
โซซี่ถือ โซซี่ถือ ดูก็คุยกับเขาเนาะพี่พีทำอะไรอยู่
พี่พีก็ทำงานเหมือนกันอ้าว กดปิดเฉยเลยโซ ใช่น่าจะเป็นคนกดตัด
กดปิดเหรอโตแรงอ่ะ
เศร้าเลย
โตแรงมาก เห็นแล้วเหรอ โตกดปิด
กดปิดเลย
ขำพี่พีทอ่ะทุกอย่าง
มาทุกคน
ขา
อุ้ย
พี่พีทโทรไปแล้ว
มา
เราควรมีรูปของตัวเองแล้วแหละ
บุ๋มเร็ว
โซกดวางแรงมากโซจะกดวางอีกแล้ว
โมเน่ โมเน่นี่ใครนี่ใคร แก้มบุ๋มอยู่ไหน แก้มบุ๋มอยู่ไหน เน่พีทดื้อไหม พีทไม่ดื้อ
ใครดื้อ
พี่บุ๋มอยู่ไหน
โมเน่เล่นบ้านบอลไหม
โมเน่อยากมาบ้านนี้ไหม
ยังน้องบอก
ไปบ้านพี่พีทไหม ไปบ้านพี่
นี่ใครเน่นี่ใคร
อุ้ยมีทุเรียนบนหัวด้วย กล่องนมกับทุเรียน
คนขึ้น4,600แล้วทางนี้คุณโบ คนดูจะ
มีทุเรียนด้วยบนหัวมีตัวอะไรอ่ะบนหัวเน่มีตัวอะไรปลาท่องโกเหรอ
เน่ เน่